FC ครับ ใครมีเหรียญ 10 บาท 2 สีเก่าๆนะครับ แบบนี้นะครับผม ลองสังเกตเหรียญของท่านดูให้ดีนะครับ FC ก็พอดีนะครับ มี FC ทาง Facebook ได้ส่งรูปเหรียญนะครับ มาประเมินราคา เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ FC ดูนะครับว่าใช่เหรียญ 10 บาท ปี 2533 หรือเปล่า ไปดูรูปกันเลยครับ นี่ครับ นี่คือรูปเหรียญที่นะครับ FC ทาง Facebook ของผมได้ส่งมานะครับ บอกว่าเป็นเหรียญ 10 บาทปี 33 แท้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ให้ FC ช่วยกันดูครับ อ่ะ FC ครับ ดูจบแล้วใช่ไหมครับ FC ครับ เดี๋ยวผมยังไม่เฉลยครับ FC อ่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดี FC ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องบอก FC เลยว่าเหรียญ 10 บาท 2 สีในรุ่นของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นนะครับ มีการเล่นหากันอยู่ ถ้าเป็นปีพ.ศ. นะครับ FC ฟังดีนะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบของปี พ.ศ. มีแค่เพียง 3 ปี พ.ศ. เท่านั้นครับ คือปี พ.ศ. 2533 2 ปี พ.ศ. 2531 และปีสุดท้ายปีที่ 3 คือปี พ.ศ. 2541 ครับ FC นะครับ ก็คือ 3 ปี พ.ศ. นี้เท่านั้นที่มีการเล่นหากัน จำนวนการผลิตปี 33 100 เหรียญ ปี 31 60,200 เหรียญ และปีสุดท้ายปี 41 980,000 เหรียญครับ FC อ่ะ FC ครับ เหรียญที่ FC เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็นะครับ เป็นปี 2531 ครับ FC ถ้าใครมีปี 2531 แบบนี้ ช่องซุปเปอร์คอยยินดีรับซื้อประเมินราคา 200 ถึง 1,000 บาท ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ถึงขั้นไม่ผ่านการใช้งานอาจได้สูงสุดถึง 1,300 ถึง 400 บาทกันเลยทีเดียวครับ FC ประเมินตามสภาพของเหรียญ FC ครับ อ่ะ ถัดมาครับ ถ้าใครมีเหรียญ 10 บาทนะครับ สองสี ปี 2541 แบบนี้ครับ FC จะนะครับ สภาพขอบบิ่นหรือไม่บิ่น FC ก็นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ ผมประเมินราคาทุกสภาพครับ แต่ราคาขึ้นอยู่กับเหรียญของท่าน หากเหรียญขอบบิ่นแบบนี้ครับ รับซื้อ 20 บาทถึง 30 บาท ไม่เกินนี้ครับ หากสวยๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ครับ ก็อาจจะซื้อถึง 40 ถึง 50 บาทนะครับ FC หากสวยสุดๆครับผม ขอบไม่บิ่น FC ครับ ขอบไม่บิ่น เหมือนกับเหรียญนี้เนาะ เหรียญไหนอ่ะ เหรียญนี้ เหรียญนี้ก็บิ่นอยู่นะครับ อาจซื้อ 50 บาทถึง 60 บาท ถ้าสวยขอบไม่บิ่นครับ FC แผลน้อยครับ อาจซื้อสูงสุดถึง 80 บาทกันเลยทีเดียว ต้องบอก FC เลยว่าครับ ใครมีเหรียญ 10 บาท 2 สีแบบนี้สังเกตดูให้ดี FC ครับ รูปที่ให้ FC ดูนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปี 2537 ครับ ตัดหางมาเป็นปี 33 ไม่แท้ครับ ต้องบอก FC เลยว่าเหรียญนี้ถ้าใครมีรวยครับ เพราะว่าเหรียญนี้ประมูลนะครับ จบไปที่1,150,000 บาท 1,150,000 บาท ราคาประเมินกันสูงมากครับ ถ้าใครมียิ่งนะครับ ถ้าใครมีเงินนิดหน่อย ถ้าไงมีค่าใครกระเป๋าหนักๆ มีสตังค์นะครับ มีเงินเยอะๆเนี่ยนะครับ เป็นเงินที่ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรแล้ว เป็นเงินที่ไม่ได้กู้มา ผมแนะนำเลยว่าให้ท่านลงทุนในเหรียญ10 บาทปี 33 ได้ครับ อนาคตเงินท่านงอกเงยแน่นอน ผมเชื่อว่างอกเงยยิ่งกว่าการนำเอาเงินไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆ เชื่อผมครับ 10 บาทปี 33 นะครับ ก่อนประมูลนะครับ ราคาสตาร์ทจะอยู่ที่ 450,000 บาท ไปจบกันที่ 1,150,000 บาท FC ลองคิดดูแล้วกันนะครับ เวลาจากปี 559 นะครับ มาจบที่ปี 65 นะครับ ใช้เวลาไม่กี่ปีครับ ผมคิดว่าหลายท่านนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วอยากที่จะลงทุนในเหรียญ10 บาทปี 33 อย่างแน่นอน ถ้ามีเงินนะครับ ไม่ต้องรอครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ